ใครก็ได้มาเร็ว
อันนี้หุ่นหรือว่าทำไมนิ่งขนาดเนี้ย
อันนี้มีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย มาเร็ว ไม่น่ารอด
ลืมไปแล้วหรือเปล่า
เฮ้ยเป็นไปได้เหรอ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel Topby Toast จ้า วันนี้เราจะพาเด็กๆออกไปบินอิสระนอกบ้านกันนะทุกคนตั้งแต่ท็อปย้ายมาอยู่ที่เนี่ยท็อปยังไม่เคยพาเด็กๆออกไปบินอิสระข้างนอกเลยนะทุกคนพื้นที่รอบบ้านของเราก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางเด็กๆก็สามารถออกไปบินออกกำลังกายได้ถึงแม้ว่าต้นไม้ของเราจะเยอะไปหน่อยก็เถอะ ที่เรายังไม่เคยพาเด็กๆออกไปบินนอกบ้านนะทุกคนเพราะว่าช่วงนั้นที่เราย้ายมาอยู่ใหม่ๆมีทั้งเหยี่ยวแล้วก็อีกาเยอะมากๆเลยเคยตื่นมาแบบตอนเช้านะทุกคนอีกาบินลงมาบนถนนแล้วก็ชี้ไม้กวาดท็อปออกเป็นชิ้นๆเลยเขาก็เลยคิดว่าช่วงนั้นไม่ขอเสี่ยงดีกว่าทุกคนเพราะว่าเหยี่ยวกับอีกาเนี่ยเขาเป็นศัตรูกับนกแก้วนะทุกคนอันตรายน้อยหน่อยก็คือทำให้นกของเราตกใจแล้วก็บินหายไปเลยหรือว่าร้ายแรงกว่านั้นนะทุกคนก็บินตามแล้วก็ไล่จิกจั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 กทำให้นกของเราเกิดอันตรายได้ด้วยนะเออ ฮานอยกลัวไหมแล้วฮานอยจะต้องทำยังไงต่อ
เสริมสวยต่อ
วันนี้เราก็เลยจะพาเด็กๆออกไปบินนอกบ้านนะทุกคนซึ่งเราจะเตรียมอุปกรณ์อันนี้ไปด้วยนะทุกคนนั่นก็คือนกหวีดแต่เราไม่ได้พาเด็กๆออกไปทั้งหมดนะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้เด็กๆไม่ได้ออกไปบินนอกบ้านนานมากๆแล้วเขาก็เลยไม่ค่อยมั่นใจในตัวเด็กๆเท่าไหร่เราก็เลยจะเลือกผู้กล้าเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนั่นก็คือ ฮานอยนะทุกคนไม่ใช่ถ้าเป็นฮานอยเนี่ยทุกคนบิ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 นปุ๊บจุ๋มตกลงไปในน้ำแน่เลยใช่ไหม
พนันเคยบินตกน้ำด้วยนะ
ใช่บินตกน้ำตกถนนก็เคยนะทุกคน ที่ท็อปเลือกไปหนึ่งเดียวนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเขาเป็นแล้วเขาจะได้เรียนรู้กันนะทุกคนเพราะถ้าท็อปออกไปหมดทั้งนี้วุ่นวายตายเลย
ก็คือให้เป็นหนึ่งตัวแล้วก็มาสอนกันใหม่เหรอ
ใช่แล้วก็มาสอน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 กันแต่ว่าเอาใครไปดี
งั้นก็ขอเลือกเป็นแนคคูนเนาะแนคคูนเนาะ
ถ้าแรคคูนนี่โอ้โห
แนคคูนได้ไหมอ่ะ
บินสามวันก็ไม่กลับนะเนี่ยแรคคูนเนี่ย งั้นเดี๋ยวเรามาทดสอบดีกว่าทุกคนว่าเด็กๆพวกนี้ใครยังเหลือทักษะอยู่บ้างนะทุกคน เริ่มจากการเรียกมาหานะทุกคนอ่ะเด็กๆลง เอาลงมาก่อนโอเคโอ้โหเต็มตัวเขาเลยเนี่ยอ่ะลงไปก่อนเลย โอเค ไป ใครก็ได้มาเร็ว
อันนี้หุ่นหรือว่าทำไมนิ่งขนาดเนี้ย
อันนี้มีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย
อันนี้คือสตาฟเหรอ
สงสัยอาจจะเข้าใจผิดในคำสั่งนะทุกคนเราไม่ได้เป่านกหวีดให้แบบหยุดเป็นท่านะแบบอย่างเงี้ย ดูดินิ่งไหมพ่อลูก มาเร็ว ไม่น่ารอด
ลืมไปแล้วหรือเปล่า
เฮ้ยเป็นไปได้เหรอ
ทำไมนิ่งเป็นหุ่นกันหมดเลยล่ะเนี่ย เป่าหนึ่งที
งง โอ้เลือกไม่ถูกเลยทุกคนไปไม่เป็นเลยทุกคนหรือว่าเราจะลองเรียกทีละตัวไหมอ่ะเร็วฮาวาย เฮ้ย มีผู้กล้าแล้วทุกคนนี่ เรียกฮาวายได้ซาบิ
ที่เหลือยังแข็งอยู่ไหม
เริ่มขยับนิดๆหน่อยๆละเริ่มขยับแล้วทำไมไม่มีใครมาหาเราเลยทุกคนมีแต่ซาบิเนี่ยเดี๋ยวท็อปลองเรียกใหม่นะ ฮาวาย ไฮอัน และคน ฮานอย หรือว่าเราอยู่ใกล้ไปอะปาล์มคือแบบ
หรือว่าตกใจเสียงนกหวีดนะว่างงแล้วมั้งลืมไปแล้วเนี่ยอันเนี้ย
เขาว่าท็อปอยู่ใกล้ไปหรือเปล่าเขาแบบเห็นแล้วแล้วทำไมอะหนูบอกหนูก็อยู่ใกล้ๆกับปาล์มนี่มาทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามาลองเพิ่มระยะดูนะทุกคนมาอยู่แบบไกลๆบ้าง เหลืออีกสี่ท่านนะฮะยืนกันเป็นหุ่นเลยอะ ฮานอยฮาวายหอยอันนักคนมาเร็ว ไปเร็ว ไม่มีใครมาเลย เดี๋ยวเราขอสัมภาษณ์เด็กๆทีละตัวนะฮะเกิดอะไรขึ้นเหรอครับคุณแลคคูนทำไมไม่มาหาป้าเกิดอะไรขึ้นครับคุณฮานอยหอยอันครับ อ๋อไม่อยากบินอยากเดินขึ้นมือง่ายๆเลยเหรอโอ้แล้วฮาวายอะฮาวายเกิดอะไรขึ้น โอ้โหต้องมารับถึงที่เลย นะฮานอยอะ โอ้โห
ต้องรับทุกตัว
ต้องมารับทุกตัวเลยไม่ใช่แล้ว เหลือแล้วคู่คนเดียวแล้วเนี่ยเร็วๆไปเร็ว มา มาเร็ว โอ้เก่งมากเลยไป โอเคนะทุกคนงั้นผู้กล้าที่จะฝึกบินกับเราวันนี้นั่นก็คือน้องซาบินะทุกคนอยากจะบอกว่าซาบิบินเก่งที่สุดของบ้านแล้วแหละใช่ไหมซาบิ
ใช่ป่ะซาบียังไม่มั่นใจตัวเองเลย
ซาบิทำได้ไง
ใช่เหรอ
ใช่เหรอใช่ปะเนี่ย เขาจะบอกว่าซาบิเนี่ยเขาผ่านการฝึกมาแล้วนะถ้านกที่ไม่ได้ผ่านการฝึกห้ามเอามาปล่อยบินข้างนอกเลยทุกคนไม่ได้เด้ขั้นแรกที่เราออกมานะทุกคนเราต้องจับนิ้วเขาไว้ก่อนนะทุกคนดูปฏิกิริยาเขาก่อนว่าเขาตื่นเต้นหรือเปล่าแต่ดู
ตกใจไหมใช่ไหม
แต่ดูจากท่าทางเราไม่น่าจะตกใจถ้าเกิดว่ามีอาการแบบเลิกลากตกใจเนี่ยอาจจะยังปล่อยไม่ได้นะทุกคน สองนะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้เขาจำเสียงนกหวีดก่อนเพราะว่าเขาน่าจะไม่ได้ยินนานแล้วล่ะทุกคนมาซาบินอนฟังแล้วกันนะลูก เสียงนกหวีดนะซาบิแบบนี้นะ นี่ป๊าป๊าเรียกแบบนี้นะซาบิโอเคไหม
หน้าเหมือนยังงงอยู่เลย
ตื่นยังเนี่ยตื่นยังเนี่ย
รู้เรื่องไหมเนี่ยบี
รู้เรื่องบิเก่ง
ฮะ
ฮะ เสียงอะไรเมื่อกี้จำไม่ได้แล้ว สามนะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้เขาจำสถานที่รอบบ้านก่อนเขาจะได้จำถูกว่าเอ้ยอันนี้แหละคือบ้านของเขานะทุกคนแล้วเขาจะได้บินมาถูกนะไปเจ้าบิไปกันดีกว่า เริ่มจากหน้าบ้านเลยนะซาบินี่อันนี้บ้านเราตรงข้ามบ้านเรานี่มีสมาชิกเป็ดกับห่านนี่บิเห็นไหม นี่หันไปมองด้วยนะ นี่ก็จะมีเพียงเพียงเพ่ยๆแล้วก็ปากหม้อนะบิ
จำได้ไหมปากหม้ออันนี้ปากหม้อ
จำได้ไหม อันนี้ปากหม้อนะอันนั้นเพียงเพียงนะอันนี้เพ่ยเพ่ยนะโอเคไหมโอ้บิทำตาแบบ ปิบๆเลย
ทำตาโตใส่
จะจำได้ไหมเนี่ย บีบอกทำไมต้องมาจำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
บีโดนแกล้งครับเปล่า
เฮ้ยบีโดนแกล้งแล้ว
ไม่เราต้องพานี้ตรงที่น่ากลัวนี้ก็คือแบบป่าตรงนู้นอะแต่ว่าอีกอย่างนึงคือต้องพาแบบรอบบ้านเพราะว่าถ้าบินไปข้างหลังอาจจะไม่รู้ว่าหน้าบ้าน
เลย พารอบบ้านเนาะ เอองั้นเดี๋ยวเราจะต้องอ้อมไปข้างหลังนะทุกคนพาบีไปเรียนรู้จักเต่ากันดีกว่า ข้างหลังบ้านนะบีก็จะมีเต่าอยู่ตรงเนี้ยเต็มไปหมดเลยโอ้บีมองด้วยดูดิบีแบบมีมองด้วยมีมองไปอย่างงี้ด้วย
แล้วก็มีขี้เต่า
พี่เต่าต้องจำไหมอ่ะบีบอกพี่เต่าไม่ต้องก็ได้ถ้าเห็นคอกเต่า
นี่จำนี่ได้ต้นต้นต้น
เนี่ยต้นเนี้ยต้นน้ำเต้าอ่ะบีจำได้ไหม อู้บีรู้สึกว่าสมองเมมมันจะเต็มเต็มยังไงก็ไม่รู้นะบีบอกว่าทำไมป้าให้จำอะไรก็ไม่รู้มันไร้สาระปะเนี่ย
จำอยู่ผีมองอยู่
โอ้กำลังมองอยู่มองอยู่ตรงนี้คือบ้านของเราเนาะ
ไปเดินอ้อมไปข้างหลังเลย
ไป เอาบีจำทางนะลูก วนกลับมาตรงนี้ก็ที่เดิมนะนะซาบิซาบิจะจำได้ไหมเนี่ยซาบิ
หน้าบ้านใหม่ละ
จูนสมองแบบนึงบีบอกว่าทำไมมันจำยากขนาดนี้เนี่ยบีจูนสมองไหม ตืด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 จำได้ยัง โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกเด็กหน้าโหดหัวใจติงต้องคนนี้กันนะทุกคนเขาก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยเราไม่เคยออกมาปล่อยบินตรงนี้เลยนะทุกคน
มันเราไม่ได้บินนานแล้วด้วยเนาะ
ใช่แล้วก็ต้นไม้ก็ค่อนข้างเยอะนะทุกคนสนามนี้ค่อนข้างโหดเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนกันนะเนี่ย เริ่มจากระยะใกล้ๆก่อนแล้วกันทุกคนให้ซาบิบินไปหาปาล์มแล้วกัน
เนี่ยมาหาผมก็ได้มาบีมา
ไป
บี
มันไม่ยอมไปอ่ะเอาใหม่อีกรอบนึงหนึ่งสอง
ซาบีมา ซาบี
อันนี้ใกล้เกินไปนะบินแค่นี้บินกลับมา
นี่บีเป่านกหวีดด้วยเมื่อกี้
อุ้ยแปลว่ายังจำได้นะทุกคนเพราะว่าเสียงเหมือนเป๊ะเลย
จำได้
เหมือนนะเหมือนไหมอันนี้ใกล้เกินไปนะซาบิขอลองอีกรอบหนึ่งป๊าป๊าจะได้มั่นใจเนี่ยว่าบินได้ไปหนึ่งสองไป
บีมาซาบี
ไม่ได้แบบนี้แบบนี้มันใกล้ไปหนึ่งไปหาปาล์มหนุนหนึ่งสองไป
ซาบี ซาบีมา บีมา
โอ้ my god งั้นให้ซาบิอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปเรียกไกลๆเลยแล้วกันไป
บีอยู่นี่นะ
เดี๋ยวให้ซาบิตามมานะทุกคน
แต่ว่าตอนนี้ซาบีหันหลังแล้วนะเอ้า
เอ้า มาถึงแล้วเขายังไม่ได้เรียกเลยบ
เป่านกีหวีดด้วย
เป่าเองเรียกตัวเองแล้วก็บินมาหาเอง
เอาบินแค่นี้เหนื่อยแล้วเหรอ แต่ยังไม่ได้บินนานมาก
ใช่อะไรนะแอปแอล พักเบรกแป๊บหนึ่งนะทุกคนเนื่องจากซาบิเหนื่อยแล้วเดี๋ยวท็อปไปหาน้ำให้ซาบิกินก่อนนะ
ยังไม่ได้บินเลยเนาะ
หนึ่งครั้ง เหนื่อยแล้ว มาแล้วทุกคนน้ำเย็นชื่นใจ
น้ำใครอะทำไมเอามาเยอะจังเลย
น้ำเขาด้วยไง อันหนึ่งของบีนะอีกอันหนึ่งของป๊าป๊านะยังไม่ทำอะไรเลยนะเหนื่อยกันแล้ว โอ้โหบินแค่แป๊บเดียวเองซาบิเหนื่อยแล้วเหรอเนี่ย
กินอะไรอ่ะ
กินนิ้ว
ไม่ได้กินน้ำ
ใช่นี่กินน้ำอยู่ ปะรอบนี้จะให้บินแบบจริงจังและซาบิโอเคเห็นไหมหายเหนื่อยแล้วสดชื่น ตื่นเต้นนะทุกคนรอบนี้บินจริงๆแล้วนะซาบิโอเคไหม ปะ หนึ่งสองไป โอ้ my god บินใกล้กว่าที่คิดอีกเรียกเราด้วยโอ้ my god
หรือไม่อยากบินแล้ว
สงสัยจะขี้เกียจจิบน้ำเสร็จปุ๊บรู้สึกสบายอยากพักแล้วพักแล้วปากหม้อทำอะไรอ่ะเห็นบีแถวนี้ไหมเหมือนปากหม้อจะสื่อสารอยู่นะแต่ว่าไม่เข้าใจอ่ะ
เห็นบีไหม
เห็นบีไหมอยู่ตรงไหนไหนพาไปหน่อย
อยู่ตรงไหน อ๋อบอกว่าบอกว่าอยู่ตรงโน้น
เออ
นี่ไง พี่บี ปากหม้อเรียกแล้ว
พี่บีปากหม้อเรียกแล้วมาเร็ว ก็บินไปจี๊ดเดียวก็กลับมาพักแล้วนะทุกคนดูสิ
เขาว่าบีไม่น่าจะอยากบินนะ
น่าจะอยากเล่นมาก
น่าจะอยากเล่นฝามากกว่ามั้งเนี่ย
เอาไปอยู่นู่นแล้ว เดินไปแล้วเดินไปแล้ว
ขอได้ไหม
ขอหน่อย
ขอได้ไหม
ไม่ให้ด้วยของเล่นหนูอ่ะทุกคนก็เล่นฝาแทนแล้วอย่างที่เห็นเลยเนี่ยขี้เกียจแล้วทุกคนไม่บินแล้วนะทุกคนวันนี้ก็ถือว่า mission ของเราก็สำเร็จไหม
ไม่สำเร็จ
โอ้ก็สำเร็จไปนิดเดียวนะบีก็บินให้อยู่นะนิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆนะด้วย
เดี๋ยวให้บีพักก่อนแป๊บนึง
ใช่
จริงๆเพราะบีชอบบินอยู่
ใช่ซาบิชอบบินอยู่แต่ว่าวันนี้น่าจะขี้เกียจแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปหาปากหม้อกันดีกว่าทุกคนให้ปากหม้อบินนะทุกคนปากหม้อจะ
ได้เหรอ
ได้ก็ไม่เคยเห็นปากหม้อกลางปีกใช่ไหมนี่ปากหม้อบินได้นะปากหม้อบินให้ดูหน่อย
อ่ะบีบินมาเหรอ
โอ้โหอะไรเนี่ยอยากเล่น <laughs> ก็ยังต้องเอาฝามาด้วยโอ้ my god ปากหม้อครับปากหม้อบินให้ดูหน่อยเร็วมาเร็วไอ้ตุ่นหมึกจับตูดมันเลย มาจับแล้วมาจับแล้ว จับหน่อยจับหน่อย
เขาชอบแกล้งอ่ะ
จับหน่อย
มันกลัวมือแบบนี้นี่แหละมันกลัวเนี้ย
อ่ะปากหม้อปากหม้อบินให้ดูหน่อย แกล้งปากหม้อมีความสุขมากเลยโอ้อยากเห็นให้ทุกคนเห็นมากเลยปากหม้อบินอ่ะนี่ไงทุกคนปากหม้อบิน ทุกคนเห็นไหมนี่เพียงเพียงกับเพื่อนๆก็บินด้วยนะนี่นี่นี่บินด้วยเห็นไหม
ไม่ได้บินเขาสะบัดน้ำออก
เห็นไหม บินแต่บินไม่ขึ้น
เขาสะบัดน้ำออก
เอาเหรอ จริงๆแล้วอ่ะสามตัวเนี้ยเขาเป็น the gang กันนะทุกคนโดยนำทีมโดยปากหม้อปากหม้อเนี่ยเขาจะเป็นจ่าฝูงปกติแล้วเขาจะร้อง <laughs> จริงๆนะทุกคนเราไม่ได้โกหกแล้วเพียงเพียงกับเพ่ยเพ่ยก็จะเดินตามนะทุกคน
แต่ว่าเพียงเพียงเพียงเพ่ยเป็นพี่นะ
ใช่
แต่ว่าเป็นลูกน้อง อันนี้เป็นลูกพี่
<laughs> นี่เป็นนกเพ่เพราะว่าตัวใหญ่กว่า และก็พื้นที่ตรงนี้นะทุกคนตั้งแต่ตรงนู้นอ่ะยาวจนไปสุดตรงนู้นเลยอ่ะเราจะเนรมิตนะทุกคนเป็นดินแดนของสัตว์เลี้ยงแต่ท็อปขออุบไปก่อนยังไม่บอกว่าเป็นของอะไรนะ
ตรงนี้เพิ่งถมใหม่
ใช่ตรงนี้เพิ่งถมใหม่อันเนี้ยถมไม่นานแล้ว
อันนี้จะมีกรงนกใช่ไหม
ใช่ตรงนี้จะทำเป็นกรงนกเป็นบ้านแล้วก็เป็นบ้านเป็ดบ้านไก่แต่ยังไม่บอกนะทุกคนว่ามันจะเป็นออกมาเป็นแบบไหนรอดูกัน
กรงเป็ด เพราะยังไม่มีตังค์ทำเหรอ
ใช่เอ้าดูดิกระเป๋าตังค์ยังไม่มีเงินเลยเนี่ย ไม่มีตังค์ โอเครอบสุดท้ายก่อนกลับเข้าบ้านถ้ารอบนี้ซาบิไม่บินก็ไม่ได้บินแล้วเด้กลับเข้าบ้านจริงๆเด้บิไปไปบินรอบสุดท้ายแล้วนะหนึ่งเอาหนึ่งแล้วหันหมุนตัวเข้ามาทำไมล่ะบิหนึ่งสองไป
เพราะว่าบีมองผมก่อนบินอ่ะ
อ๋อแปลว่าบิก็คงไม่อยากบินแล้วใช่ไหมบิงั้นก็กลับเข้าบ้านนะ เพราะว่าซาบิเนี่ยอาจจะไม่มีเพื่อนบินด้วยแหละทุกคนเขาก็เลยแบบไม่รู้จะบินกับใครอ่ะแต่ซาบิเนี่ยใช่เหงาแต่ซาบิเนี่ยเขาเป็นนกที่บินเก่งที่สุดในบ้านแล้วทุกคนยังไม่อยากบินเลยเขาบิน
เหงาเหรอ ขนาดชอบบินที่สุดในบ้านแล้วเนี่ย
ใช่ โอเควันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบายบีเหนื่อยแล้วเหรอ ไม่ทำอะไรเลยนะทุกคนเล่นฟาร์มเหนื่อย
ไป นี่
กลับมาแล้ว ไปเข้าบ้านกันสงสัยจะอยากนอนมากกว่าใช่ไหมซาบิจับมือเร็ว จับ จึ๊บ ไป ยื่นมือเข้าบ้านกันไป